เจ้าหน้าที่สนธิกำลังจับกุมชายชาวโรฮิงญาจำนวน 4 คน ลักลอบข้ามแดนจากรัฐยะไข่ เพื่อเดินทางผ่านประเทศไทย ไปทำงานยังประเทศมาเลเซีย เสียค่านำพาคนละกว่า 100,000 บาทค่ะ
นายธวัชชัยอ่อนสารปลัดอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยนายกิติศักดิ์ศรีเดือนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากสนธิกำลังฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 กองกำลังนเรศวรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากและตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด ร่วมกันจับกุมชายชาวโรฮิงญาจำนวน 4 คนอายุระหว่าง 17 ถึง 26 ปี หลังเดินทางลักลอบข้ามแดนทางช่องทางธรรมชาติเข้าบริเวณท้ายหมู่บ้าน บ้านแม่ตาวหมู่ที่ 1 ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจากการสอบถามชาวโรฮิงญาทั้ง 4 คนรับสารภาพว่าได้เดินทางมาจากรัฐยะไข่ประเทศสหภาพเมียนมาโดยมีผู้นำพามาด้วยอีก 2 คน แต่ได้ให้ทั้ง 4 คนรออยู่ในพื้นที่ท้ายหมู่บ้านดังกล่าวเพื่อให้กลุ่มขบวนการมารับต่ออีกทอดหนึ่งเพื่อเดินทางผ่านไทยไปยังประเทศมาเลเซียซึ่งต้องเสียค่านำพามากถึงคนละ 130,000 บาทและหากถึงที่หมายที่ประเทศมาเลเซียจะเสียค่านำพาอีกประมาณ 100,000 บาทแต่ถูกจับกุมได้เสียก่อนซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำชาวโรฮิงญาทั้ง 4 รายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป